หนูไม่เจอมา8 เดือนแล้วสองคนนี้เขาก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ฮะ
ครับ นี่
กินค่ะ
ยังขนาดกินกันก็ยังจะชกกันเนี่ย
เออขนาดกินเขาก็ยังใจนี่นะโอ้ยเมื่อกี้ก็จะเป็นจะตายเด้เบาหวานขึ้นเหมือนหนูสั่นพับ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 
ตอนนี้ไม่พูดไม่จาแล้วครับตอนนี้
เออลมออกเล่อเล่อเนี่ยขอถ่ายหน้าหน่อยเถอะ
มาทานข้าวครับผม
มาทานข้าว นี่เมื่อกี้ยังว้าววับวับวับอยู่เลยลุง
ตอนนี้ไม่เบ้าแล้ว
ฮะมันเป็นยัง
บ่ว่างครับบ่ว่าง
วันนี้ได้ข้าว
บ่ว่าง <laughs> เมื่อกี้ยังบ่ไหวเลยนะ กอดเสาเลยเฮียรู้ไหมน่าสงสารนะ
น่าสงสารอ่ะ
เออกอดเสาเลยเอออากอากเอออากเหมือนคนแพ้ท้องเลย
คนนี้โสดนะฮะไม่ค่อยเขา สาวไม่ค่อยชอบกอดแต่ชอบกอดเสา
ไม่หนูจะบอกแล้วไม่เฮียเมื่อกี้หนูถามว่าใครจะปักตะไคร้เขารีบยกมือเป็นคนแรกเลยเขาโสด
รับรองแล้วน้ำท่วมถึงนี่เลย
น้ำท่วมถึงไหน
นี่เลย
ยิ้มเปื่อยๆฮะ
บ้านเลยเนี่ย
น้ำท่วมถึงบ้าน
นานี่ไม่ต้องปลูกข้าวนะครับเลี้ยงปลาเลย
เลี้ยงปลาเนอะหนูไม่ต้องหว่านข้าวแล้วเลี้ยงปลา
ใช่
เออ
มาครับมาครับ
นะ
กินข้าวกลางนาครับวันนี้
เออ
ข้าวกลางนาครับ
ค่ะกลางนาจริงๆนะเนี่ย FC ซ้ายก็นาขวาก็นานู่นไทยอุดรนอนอยู่ใต้ต้นบักข้อ
กลางนั่งเลยไต่เงิน
ร้อนเหรอ
ใต้เฮือนเออแมน นี่หนูจะสัมภาษณ์พี่เขาสองคนเนี่ย
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
คู่ไม่คู่หูดูโอเขาเนี่ย
ดู นี่
หนูถามจริงๆ
ไม่ให้คู่สามคนทิกแท็กโท
ทิกแท็กโท
นี่แหละทิกแท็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 กโทนี่แหละ
เฮ้ย
พี่บ่าวเอ้ย
เฮ้ย
ว่า
เอาเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยว่าหิว
จะสัมภาษณ์อะไรพี่นัทสัมภาษณ์เลย
โอ้ นะ
สัมภาษณ์เลยพี่นัท
สัมภาษณ์เหรอหนูไม่กล้าหรอกเดี๋ยวเขาจะเอาขาขึ้นมาตวัดหนูไม่ใช่หรอกเขากำลังหิวหนูรู้อารมณ์คนเป็นเบาหวานขึ้นโมโหหิว
คนไม่ใช่จระเข้
เออโมโหหิวมันเป็นไงใช่ไหมลุง ลุงจ๋า ตอบหนูหน่อยสิ
พออยู่เหรอครับ
ว่าอยู่ <laughs> เอาว่าอยู่ หนูเหมือนกันน้ำตาลขึ้นหนูก็ต้องกินและต้องกินเดี๋ยวนั้นถ้าใครไม่ให้กินแล้วมันเป็นไงลุง
เป็นไง
ตาย
ตาย
สั่น
สั่นดักดักดักแบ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 กเลยอ่ะ
แต่พี่นัทผอมลงนะพี่นัทอ่ะ
ผอมลง
ใช่พี่นัทผอมลง แต่ก่อนโอ้โหก็สวยขึ้นนะแต่ว่าพอผอมลงก็สวยมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ผอม เออเว้ย
ทำยังไงอ่ะพี่นัททำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหนูมีตังค์อยู่10 บาทเนี่ยเอาวะ <laughs> ทำไงอ่ะเอ้ยทำอย่างนี้แหละเฮียเอ้ย
ทำอย่างนี้เลยเฮีย
ทำอย่างนี้แหละ
จะมาเปลี่ยนมาเป็นปลูกข้าวแล้วใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนมาเป็นยูทูบเบอร์เปลี่ยนมาเป็นยูทูบเบอร์แบบใหม่
ใช่ เที่ยวนี้มา
ทำนา
ทำนา
เออ
มาทำนา
หาคอนเทนต์ทำนา
ใช่ใช่ทีนี้ก็เตรียมให้ FC คอยดูว่า พี่นัทเขาจะกินข้าวยังไง
ไม่เฮียหนูว่าโชคดียังไงรู้ไหม
ครับ
เขาบอกหนูอ่ะหนูดีใจมากเลย
ครับ
เจ๊เราทำนาแบ่งข้าวคนละครึ่งแต่นาที่ผมทำอ่ะหวาน
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วหนูดำนา
อืม
หนูเกือบตายแต่นี้ไม่ต้องดำหวานนู่นนู่นนู่นแปลงนู้นก็ทำอยู่นู่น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 เขาใช้เครื่องพ่นเฮียเห็นไหมน่ะ
อืม อืมครับครับ
ดีไหมนั่น
เออสมัยใหม่มากเลยเนี่ย
เออ
เมื่อเช้าเนี่ยเขาใช้โดรนอ่ะ
เออ
หว่านปุ๋ย
แม่น
ข้างหลังเนี่ยใช้โดรนเลย
เออ
เขาทำใช้โดรนทำนั่นดีนะมันไม่โดนมันแป๊บเดียวก็เสร็จ เอางงเลยทีนี้
บอกว่าได้ยัง
เงาเงาคิดมุกไม่ทัน
งงเลย งงเลย ไม่มีใครช่วยผมเลยทำไม่นานไงมันหว่านปุ๋ยไม่
อ๋อ
อ๋อ
นานเออมันไม่โดนภาษาอีสานไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียก็พูดไปเถอะเขา
ใช้โดรนเออคนที่ไม่สนใจกูกิน
เดี๋ยว
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
อย่างเดียว
ฮะเฮีย
เดี๋ยวผมตบมุกให้ครับ
ยิ้มกับเขาหน่อยดิลุงฮะ
ลุงจะตายแล้ว
หนูบอกครูรู้จักมึง
ตอนนี้จะกินอย่างเดียวแล้ว
ลุงถ้าหนูให้มาอีกรอบนึงเนี่ยมาไหม เขาเนี่ยย้ายไปดาวอังคารซอย8เนี่ยเอาไหม
ดาวอังคาร นี่ขอนแก่นซอย 9ก็เข้ายากแล้วเนี่ย
ซอยแค่ขอนแก่นซอย9ก็ตายแล้วไปดาวอังคารซอย8
เมื่อวานนี้2 ชั่วโมงอ่ะผ่านหมู่บ้าน
นี่หนูจะบอกเลยให้เมื่อกี้หนูไปซื้อน้ำแข็ง
ครับ เป็นยังไง
ชาวบ้านบอกไงเจ๊
ครับ
เมื่อคืนเขาไม่รู้นะว่ามันเป็นรถบ้านหนู
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยมีรถผ่ามากลางบ้านเจ๊
อ่า
เขามาจากไหนก็ไม่รู้ บ้านโมเดิร์นเขาบอกนะ หนูก็เลยบอกบ้านหนูเองแหละสิริมันพามา
สิริพามา
เราต้องโทษสิริใช่ไหม
ว่า
ก็หนูบอกให้มากุชินอะไรลุงไปทางไหนคนขับรถอะ นั่น
ไปไหน
ยิงยิงอีก
ไปแล้ว
นั่นนั่นไม่พูดไม่จาลุงจ๋า ลุ
ลุงแก้วลุงแก้วนี่ลุงแก้ว
ง ลุงแก้ว เออ
ว่า
คุยกับหนูหน่อยดิว่า
ครับ
ทำยังไงเนี่ยเพื่อนลุงเนี่ยเขาไม่คุยกับหนูเนี่ย
โอ้
ได้ไปกับคุยเขา
เดี๋ยวลุงจัดการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ลง
แป๊บเดียวให้ของขึ้นก่อนนะ
ใจเย็นๆบอก FC รอแป๊บรอแป๊บ
แก
ใจเย็น
รอแป๊บ
จะเป็นลมละ
เออเดี๋ยวของขึ้นเนี่ย
ๆพี่จะเป็นลูก ของขึ้นเมื่อกี้หนูขำแทบตายนั่งกอดเสาเนี่ย <laughs> หิวข้าว แล้วก็ไม่บอกหนูเนาะยังไม่ได้กินข้าวหนูก็นึกว่ากินข้าวกันไปแล้วหนูก็ไปเอาแบบบ้านมา
ถ้าตาแกแดงอ่ะแกจะนั่นแหละครับเตรียมตัวครับ
เตรียมตัววิ่งใช่ไหม
เตรียมตัวหาโรงพยาบาล
หาโรงพยาบาล <laughs> แกบอกขึ้น500
โอ้น้ำมันนะครับ เปล่าความดัน
ความดัน
บ่ได้เอายามาทำเนี่ย
เขาเป็นคนอารมณ์ดี
เหรอ
คนนี้ อารมณ์ดี
โอ้ยของลุงจิ๊บจิ๊บของหนูอะเสี้ยนเข็มทุกวัน
ชอบ ชอบสนุกชอบสนุก
ไอ้ที่หนูเห็นหนูตื่นมาเช้าไม่ทำอะไรหรอกหนูเจาะเลือดว่าน้ำตาลน่ะที่เฮียเห็นว่าหนูตื่นมานั่งกับหมานั่นน่ะตี 4ต้องลุกขึ้นมาฉีดยา
นี่
โอ้ย
อ๋อ
ก็เลยเสียใจเลย
ทำไมพี่
ฮะ
โอ้ยเบาหวาน
ทำไมฮะ
น้ำตาลขึ้นเด้บฉีดอ่ะ
อืมงั้น ไม่เบื่อเหรอพี่เป็นตั้งนานแล้วเหรอ
เบื่อมันแค่นี้เลิกกับมันไม่ได้ลุง
เดี๋ยวผมพาไปวัดเดี๋ยวผมพาไปวัดท่ากระบอก
หัน ถามลุงที่เลิกกับมันได้ไหมเนี่ย ถ้ามันเลิกได้ก็ดีอ่ะเยี่ยมเยี่ยมแหมตบมุกตบมุกตบมุกมุกกระจาย
เลิกกับเมียได้แต่เลิกกับเบาหวานไม่ได้
ฮะเลิกเดี๋ยวเดี๋ยวหนูชอบลุงพูดคำเมื่อกี้เนี่ยอะไรนะ
เลิกกับเมียได้
เลิกกับประวัติไม่ได้ไม่ได้อีกคำหนึ่งที่ลุงพูดก่อนหน้านั้น
เลิกกับเมีย
โอ
ทำไม่ใช่ทำงานเพราะอะไร
้ ทำงานตากแดดตากฝนพนมสองเต้านะ
นั่นแหละ
ตากแดดตากลมเพราะนมสองเต้า
เออนั่นแหละ
อ๋อ
อย่าไปบอกตากลมมันเย็น
ลำบากตากตำเพราะหำของเรา
เอ้ยเดี๋ยวติดเหลือง
ไหมเนี่ย
พ่อไม่ได้แล้ว มีแต่สปอนโง่
ลำบากตากตำเพราะตุ๊ดของเรา
เออขำนั่งบ่นไปข้าวก็ไม่มาสักทีเนี่ย เจ๊ต้อง
เจ๊
เจ๊ต้องตักกะเวลาให้ลุงใหม่เลยเด้อเจ๊ต้องซื้อข้าว standby ไว้เลยเด้ค่อยหนูเห็นอาการแกแล้วหนูขำแทบตายเลยเมื่อกี้เนี่ยลุง
เป็นไง
ลุงแก้วทำท่ากอดเสาให้ดูหน่อยดิเมื่อกี้เนี่ย
มันแก acting ดี
เอ้ยลูกแก้วเอ้ยดูนะครับโอ้ยพอพอพอ
ในทางรถ
เฮ้ยว้าวจะเอายังอยู่เต้โอ้ยดูคำนั่งหัวเราะ
นี่เรามากินข้าวกลางนาหรือว่ามาดูตลกหกฉาก
เดี๋ยวมาดูตลกหกฉากเร็วเร็วลุงลุงลุงเร็วเร็ว10 ล้อมาแล้วขอสามชาติแล้วนู่นน่ะ
ไปแล้ว
หมดไปแล้วขอสามชาติ
วันนี้ขอดูกันแล้วรับมาได้กับเสดือดไม่บีบ
เขาเรียกว่า
บีบ
คันใหญ่คันใหญ่คันใหญ่อะไรนะคันใหญ่ไม่สับ
เออ
คันเล็กสับให้ไง
โอ้ยเด็กไรมันก็บ่เป็นเนาะ
เออโอ้เขาขอสามชาติกัน
พยาตีพยาเดชทับมาดิ
อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ FC กินข้าวกลางนากันเด้อ FC ทุกท่านเด้อสวัสดีครับไปแล้ว8 นาที
โอ้ยแต่กูซับเป็นได้กูซับบ่เป็นบ่จะตี
วันนี้เขาขอเด็กๆเขาขอสับกันไงปั๊บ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 ผมก็จัดให้ไป
เขาขอรอบ